ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่น การุณจากแฟนบอน ยายแสนปลื้มใจ หายวังเวง เมื่อแฟนบอนช่วยเอฟคุณยาย สวัสดีค่ะ ช่องคุณยายขาโร วันนี้คุณยายมาทำคลิปขอบคุณลูกค้าที่ใจดีช่วยเอฟบอนสีของคุณยายไปดูแลนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณยายจะมาอาบน้ำยาฆ่าเชื้อราในดินให้น้อง ก่อนที่คุณยายจะแพ็คน้อง ส่งลูกค้าที่ช่วยเอฟของคุณยายนะคะ นี่ค่ะบอนสีที่ลูกค้าช่วยเอฟของคุณยาย คุณยายก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่มีอุปการะคุณช่วยสนับสนุน บอนสีของคุณยายเอาไปเลี้ยงดู ถึงหน้าตาน้องจะไม่สวยไม่เทพเหมือนสวนอื่น แต่ว่าบอนสีของคุณยาย คุณยายก็ปลูกด้วยใจรักนะคะ เอาน้องไปเลี้ยงดู น้องก็จะเติบโต โตวันโตคืน แทงหลอดใหม่ ให้ลูกค้าที่ช่วยเอฟของคุณยาย ได้เชยชมน้องในยามที่แบบคิดเครียดหรืออารมณ์ไม่ดีก็มาดูน้องบอนสีแล้วก็จะหายเครียด หายโกรธ จะอารมณ์ดีนะคะ พอบอนสีแต่ละใบน้องแทงหลอดใหม่มาน้องก็จะหน้าตาไม่เหมือนกันเลย นี่ดูอย่างต้นนี้ ที่ลูกค้าเอฟของคุณยายเนี่ย มณีล้อมเพชร แผงดู หลอดใหม่น้องขึ้นมาฮาฟเลยนะนะ ฮาฟครึ่งเลย แล้วนี่ก็หลวงตาเมืองดู น้องเริ่มด่างมาเยอะแล้วนะคะเนี่ย หลวงตาเมืองที่ลูกค้าช่วยเอฟของคุณยาย ถึงน้องจะต้นเล็กแต่น้องก็เล็กพริกขี้หนูนะคะ นี่โตไปน้องก็สวยนะคะ ราคาน้องเบาๆนะคะ ถ้ารับต้นโตน้องก็จะราคาสูงกว่านี้ อันนี้น้องยังเล็กน้องก็จะราคาเบาๆ อันนี้เทพสายรุ้งของคุณยาย เดี๋ยวคุณยายจะมาอาบน้ำยาฆ่าเชื้อราในดินให้น้อง ก่อนที่น้องจะเดินทางไกล คุณยายก็จะมาอาบน้ำยาฆ่าเชื้อราในดินให้น้อง แล้วก็จะให้น้ำน้องให้เพียงพอ แล้วก็แพ็คครอบแก้ว ส่งให้ลูกค้าในวันศุกร์นะคะ ลูกค้ารับน้องไป ก็แกะครอบแก้วน้องตอนเย็น หรือถ้าพี่ปนเอาไปส่งตอนบ่ายตอนอะไรก็ ถ้าจะแกะก็แกะน้องได้ แต่ว่าแกะในร่มในบ้าน แล้วก็เอากระมังใส่น้ำ เนี่ยเอากระมังใส่น้ำอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาน้องแช่ไว้ เอาไว้ในที่ร่ม เอาไว้ในบ้าน วันสองวันน้องก็จะฟื้นตัวนะคะ จากที่เวลาน้องเดินทางน้องอาจจะมีใบเหี่ยวใบเฉา ใบช้ำน้ำมั่ง แต่วันสองวันน้องก็จะกลับมาฟื้นตัวนะคะ ลูกค้าท่านไหนเอฟของคุณยายไป ถ้าใบน้องโต ล้นกระถางก็ up size เปลี่ยนให้น้องเป็นไซส์6ไซส์8นะคะ แล้วน้องจะโตไว ถ้าดินน้องเสื่อมสภาพก็เปลี่ยนดินให้น้อง ถ้าไม่มีตู้อบก็เอาใส่กระโจมหรือใส่กระมังเอาถุงครอบน้องไว้ แล้วน้องจะโตไว เอาเลี้ยงในที่ร่ม ในที่ร่มมีสแลนนะคะ อย่าเอาแดดร้อย เดี๋ยวน้องจะใบไหม้เพราะตอนนี้อากาศน้องร้อนมาก อากาศร้อน เดี๋ยวน้องจะใบไหม้ใบเหี่ยวเฉา เอาน้องไว้ในที่ร่ม ที่มีแดดลำไรนะคะ อย่าแดดร้อยนะคะ เนี่ยถ้าอย่างน้องโตขนาดนี้ล้นกระถางก็ไป up size เปลี่ยนกระถางให้น้อง น้องจะโตไว ต้นนี้มี2ต้น ถ้าลูกค้าอยากให้น้องโตไวก็ น้องโตอีกหน่อยก็ไปแยกกระถางให้น้อง น้องก็จะโตไว น้องจะได้ไม่ต้องมาแย่งอาหารกัน นี่ สวยนะ ณ เมืองนนแผงเนี่ย ต้นนี้มีแต่ด่าง half เนี่ย half ครึ่ง half ครึ่งเนี่ยนะเนี่ย โอเคนะคะ คลิปนี้คุณยายก็มาทำคลิปขอบคุณลูกค้าที่ช่วยเอฟของคุณยาย ถึงสวนคุณยายจะไม่ได้มีบอนสีมากมายเหมือนสวนคนอื่น แต่คุณยายก็ ทำจำนวนแบ่งปันให้ท่านผู้ชมที่เอฟน้องไปเลี้ยงในราคาที่เบาๆไม่สูงมาก เพราะว่าคุณยายจะเอาต้นที่ไม่โตมาก ถ้าต้นโตมาก น้องก็จะราคาสูงกว่านี้ แล้วก็จะแพ็คยากอีก โอเคนะคะ เดี๋ยวคุณยายจะมาอาบน้ำยาฆ่าเชื้อราให้น้องให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณยายจะรดน้ำน้องให้เพียงพอแล้ว ก็พรุ่งนี้คุณยายก็จะแพ็คใส่ตะกร้าแล้ววันศุกร์ไปรษณีย์ก็จะมารับที่บ้านของคุณยายนะคะ น้องอาจจะถึงวันสองวันหรือ3วันแล้วแต่ละจังหวัดแล้วแต่ละเจ้าหน้าที่ที่เขาจะมานำน้องไปส่งกับลูกค้าที่เอฟของคุณยายนะคะ บางที่ก็จะถึงไวบางที่ก็จะถึงช้าแล้วแต่เจ้าหน้าที่ บางครั้งงานเขาอาจจะมีเยอะก็อาจจะช้าหน่อยนะคะ ถ้าน้องใบเหี่ยวเฉาก็ไม่ต้องเครียดเด็ดน้องออกนะคะ แล้วเดี๋ยววันสองวันน้องก็จะฟื้นตัวแล้วน้องก็จะแทงหลอดใหม่ขึ้นมาให้เราได้เชยชมนะคะ คลิปนี้คุณยายก็ขอจบไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องคุณยายขาโลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ